เอาใหม่
เพราะว่ากีฬานี้ก็เห็นเพื่อนอยู่พละค่ะ เพื่อนๆก็ชอบ
เล่นกีฬา
กีฬาก็เลยอยาก ทำแบบสอบถามชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ การสะท้อนการสร้างแบบสอบถามนะคะ ก่อนเรียน ก่อนทำงานชิ้นนี้ดิฉันตื่นเต้นเสมอค่ะกับ วิชานี้เพราะว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องทำอะไรก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนคนอื่น ความรู้สึก
มันจะขึ้นมา
ก่อนทำท้อค่ะ กลัวไม่มีงานส่งมั่งกลัวคะแนนไม่ถึงกลัวหลายๆอย่างค่ะ ก็ทำให้ดิฉันแบบ เครียดกับวิชานี้ แต่ก็พยายาม <laughs> ทำให้ดีที่สุดค่ะ ระหว่างเรียนนะคะ ก็ดีใจมากค่ะที่เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนช่วยตลอดเลยแบบเข้ามาถามนู่นถามนี่ว่าทำได้ไหมทำไม่ได้มาเดี๋ยวช่วยคือแบบก็มีเพื่อนบอกว่าเราดีกับคนอื่นคนอื่นก็จะดีกับเราต่อนะคะ ก็หลังเรียนเมื่องานเสร็จก็สบายใจมากค่ะ พอจะทำได้บ้างไม่ถึงกับเก่งมาก แต่ก็พอที่จะจำได้บ้าง แต่สำหรับวิชานี้ก็ยังคงเป็นวิชาที่ตื่นเต้นสำหรับหนูอยู่เสมอนะคะ <laughs> การสร้างเว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ คือการรักษาผิวหน้า
เก็บหน้าแรกเลย
ค่ะ การรักษาผิวหน้าของดิฉันนะคะ คือเนื่องจากผิวหน้าเป็นสิ่งสำคัญของสาววัยรุ่นเป็นอย่างมากจึงมีการรักษาหน้าแบบง่ายๆใกล้ตัวแบบธรรมชาตินำมาเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือการรักษาสิวนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนำหัวหอมแดงมาฝานเป็นแว่นเล็กๆ แล้วก็เอามาแต้มที่สิวก็จะทำให้สิวหายค่ะ ก็สำหรับการสร้างเว็บไซต์นะคะ ก็ ก่อนทำก็ ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะอาจารย์ เพราะว่ามัน เหมือนท้าทายเราเพราะเราไม่เคยทำไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ระหว่างเรียนก็พอทำได้ไม่ถึงกับเก่งมาก แต่ก็ พอจะทำค่ะ หลังทำก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ